สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบกับผมพายุเขยผู้ไทยกับช่องกาละแมพายุชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งก้อนเห็ดครับ มาอัปเดตก้อนเห็ด จะเข้าเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ รอบที่ 3 กะบ่หลายมื้อ แค่ 2-3 มื้อนะครับ กะเห็นดอกโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เก็บไปตลาดนะครับ เบิ่งพี่น้อง รอบที่ 3 หน้าที่ 3 กะเริ่มมาแล้วนะครับ มาไวมากนะครับ นี่ครับ มาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงลมแฮงและก็หนาวนะครับ พี่น้อง ถ้าอุณหภูมิต่ำเกินไป กะสิทำให้ดอกเห็ดของเฮานี่ขาสั่น ขาบ่โผล่ออกจากถุงนะครับ ดีนะครับที่โรงของเราใส่ผ้าเต็นท์นะครับ ผ้าเต็นท์คลุมลงมา นี่ครับ คลุมลงมา คลุมลงมาเกือบๆ 2 เมตรนะครับ พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้อุณหภูมิในโรงเรือนบ่เย็นปานใดนะครับ ก็พอดีกับการที่เฮ็ดให้เห็ดนางฟ้านะครับ ภูฐานออกดอกนะครับ ความชื้นของเราก็เฮ็ดน้ำขังไว้พร้อมนะครับ เฮ็ดน้ำขังไว้พร้อม นี่ครับ เห็ด อันนี้ก็เป็นเห็ดหน้าที่ 3 รอบแรก บ่ทันได้แตกนะครับ นี่ครับ เมื่อเบิ่งแล้วก็น่าสิได้หลายกิโลอยู่นะครับ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้น่าจะได้หลายกิโลอยู่ นี่นะครับ เบิ่ง กำลังแตกดอกออกแล้วครับ อากาศช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับเห็ดนางฟ้านางลมมากๆ เลยนะครับ เห็ดนางฟ้านางลมมากๆ เลย นี่ครับ กำลังแตกกำลังโผล่ออกมาแล้วเนาะ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศอัปเดตในโรงเรือนของเรา ที่จริงแล้วในโรงเรือนนะครับ กะมืดอยู่นะครับ มืดแน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าโทรศัพท์เฮามันเฮ็ดให้แสงได้ แสงชัดนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เห็นการออกดอกของเห็ดในโรงเรือนของเฮานะครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ผมว่าที่เหมาะสำหรับการสร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ได้ดีเลยนะครับ นี่เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของเฮานะครับ ก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆ ของการเฮ็ดเห็ดนี่ก็คือความชื้นกับลมเนาะ ลมนี่ถ้าถืกลมนี่บ่ได้เลยนะครับ เห็ดสิบ่เจริญเติบโตนะครับ เห็ดสิแห้งสิเหี่ยวไปเลยเนาะ นี่ครับ เห็ดสิแห้งสิเหี่ยวไปเลย อัปเดตอีกเทื่อหนึ่งก่อนที่สิเก็บไปขายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่ 3 แล้วนะครับ หน้าที่ 3 แล้ว หลังจากที่เปิดก้อนมานะครับพี่น้อง หลังจากที่เปิดก้อนมาก็ ถ้ามื้อที่ออกบ่หลายนะครับ นี่ ที่ออกบ่หลาย ก็ได้เก็บมื้อละ 100 200 ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นำบ้านเฮานะครับ แต่ว่าถ้ามื้อเฮาเปิดหน้าเก็บนะครับ เก็บที่ออกคักๆ ก็คือ มื้อละ 500 มื้อละ 800 มื้อละ 1,000 นะครับ สิได้อยู่นี่ประมาณ 3 ถึง 4 วันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิได้อยู่มื้อละ 100 200 นะครับ ไปอีกประมาณ 3-4 มื้อก็สิได้มื้อละ 500 600 มื้อละ 800 มื้อละ 1,000 คือเก่านะครับเนาะ สำหรับเห็ด 1,700 ก้อนในโรงของเรา กับมือใหม่หัดทำเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ